ฮะ
กูอยู่กับตาบอยเว้ย
เดี๋ยวนี้มีระเบิดสูตรอยู่ไหม
กัน
มี
ไม่ในห้อง
มี
ไม่เราจะปาระเบิดสูตรอีกแล้ว
โล
แม็กเข้าไปหาระเบิดออกมา
ครับ
ไอ้เยี่ยมบอยซีเคที นั่นไงข้างในเนี่ยพี่ เดินอยู่นั้น
เฮ้ย
เหลือมาสึกคนเดียว
เก็บฟาร์มดิ เก็บฟาร์มดิ พี่หลง
Bomb has been planted.
เขาเป็นไงวะเขาเล่นปืนคนกูเล่นสไนป์
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่
พี่อาร์มดู
โจ้
ประตูไม่กันกระสุนนะ
ประตูเหี้ยอะไรไม่แก่กระสุนวะอยากรู้กัน
ไอ้อะไรอ่ะ เอ้ยคุมเนี่ยเล่น
ไอ้แม็กเอาปืนเด็ดๆมาเล่นหน่อยดิ
ไป
อะไรมาเล่นสไนด์ กันถามดีกว่าไม่อยากบัง
คุณถามแล้วคุณถามแล้ว
โดนสไนป์
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้แม็กมัวแต่เล่นปืนอยู่
ยาวคนเดียวต้อง
พี่เอาโอพี่เอา
เหลือไอ้เคนชี่คนเดียวพี่ไอ้เคนชี่
แท่นดีแท่นดี
โอ้โหพี่เอาโหด้วย
อุ้ย
พี่อาร์มโห
บอกช้า
ผมบอกว่าแท่นดี
ไหนพี่เอาปืนมาเล่นบ้างนี่ ปืนมาเล่นหน่อยเซ่ปืนยังไงวะเนี่ยพี่ เสียงมันแปลกๆวะ
ไอ้แม็กเอาปืนมาเล่นดิ
อยู่ตรงพี่อาร์มแต่ปืนกู
SC 200 ฉันทอง อะไรอ่ะ แม็กโยนไปอ่ะ
ไม่ใช่ของผม
บอกไม่ใช่จริงแค่จะโยนทิ้ง
นายบอลซีเคทีเดินดีกลับมุม
เฮ้ยพี่บอยคุยทำอะไรวะน่ะ
พี่บอยผม เฮ้ยเมื่อกี้ใครยิงระเบิดไว้อะ
ถ้าสองวินเองเหรอพี่อาร์ม